สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยนนท์วันนี้นำพาท่านผู้ชมมาที่หมอชิดนะครับ ที่นี่เป็นที่ศูนย์รวมของแท็กซี่นะฮะวันนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นยามเช้าๆแบบนี้แท็กซี่มารับผู้โดยสารที่นี่นะครับด้านหลังของผมนะฮะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เสริมขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับตามมาที่นี่นะฮะ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าท่านผู้ชมนะอย่าลืมนี่คืออาชีพของคนขับแท็กซี่จริงๆนะฮะอยู่ในหมอชิด การเสริม สมรรถภาพทางการเงินขึ้นมาวันนี้นะครับนั่นก็คือการตัดผมฮะท่านผู้ชมตามเข้ามาใกล้ๆผมเลยนะฮะตามเข้ามาเลยครับ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อช่าง
เสื้อจอยเสื้อจอย
ช่างจ่อยครับท่านผู้ชมครับขับแท็กซี่ด้วยนอกจากขับแท็กซี่แล้วนี่นะครับยังประกอบอาชีพก็คือเป็นช่างตัดผมที่นี่ลูกค้าคนสำคัญของที่นี่นะครับนั่นก็คือคนที่ ขับแท็กซี่ด้วยกันนี่แหละ เมื่อเวลาว่างรอคิวรอผู้โดยสารเสร็จปุ๊บ มาตัดผม ตัดหัวแล้วเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทหกสิบบาท
ตัดหัวหรือตัดคอ
ตัดคอ
ก็ตัดหัวสิครับ หัวละหกสิบบาทครับท่านผู้ชมครับฝีมือไม่ธรรมดาคนนี้คือช่างจ่อยหรือว่าทุกคนที่รู้จักกันที่นี่ คุณชาลีแคปปิ้นขับแท็กซี่นะฮะนี่คืออาชีพเสริมอาชีพหนึ่งนะฮะ ตัดมานานยังครับ
เอ่อสิบกว่าปี
ตัดสิบกว่าปีแล้วคนที่ตัดนี่ก็มั่นใจนะครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะฮะ มั่นใจขนาดไหนครับในการตัดผมกับช่างแท็กซี่นี่ฮะ
อ๋อ ตัดหลายครั้งแล้วครับ
ใช้บริการการประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอใจในการในฝีมือเขา
พอใจครับ พอใจกับการตัดแล้วก็ราคาด้วย
มาเลยมาเลย
อืมราคาด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ใครว่ายืนตายเนี่ยมึงเสียเด้อ
น้าจ่อยถ้ามีคนสนใจที่จะให้ไปตัดผมอะไรเงี้ยน้าจ่อยยินดีด้วยไหมฮะ
บ่รู้คือกัน บ่ได้ถาม
ถ้าไป ร้าน
มีแต่ให้ช่างซื้อให้
มันไปไม่ได้ครับ เพราะมันไม่ สะดวกการไปครับ
เดี๋ยวโทรถามให้
แล้ว ปกติแล้วเปิดร้านตัดผมเองด้วยไหม
ก็เปิดอยู่ครับ
เปิดอยู่ที่ไหนครับ
อุบลครับ
อยู่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ตอนนี้ พี่จ่อยเนี่ยมาขับแท็กซี่แล้วก็ตัดผมด้วยเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมีร้านตัดผมเป็นของตัวเองไหม
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่สัญจรครับไปเรื่อยๆ
แล้วเวลาคนอยากจะใช้บริการของพี่จ่อยเนี่ยเขาจะโทรศัพท์หาใช่ไหม
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์อะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ศูนย์หก สามสามสาม เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเก้า
นี่เบอร์พี่จ่อยเลยใช่ไหมครับ
มีแล้วครับ
ผู้ชายผู้หญิงนี่ตัดได้หมดใช่ไหม
ได้ครับผู้หญิงก็ตัดครับ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกอาชีพหนึ่งที่เสริมทางนี้นะครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ